สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่สวนนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นมา นิดนึงแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสัก สิบ เจ็ดหรือสิบห้าหรือสิบเจ็ดองศาประมาณนี้ค่ะ เริ่มมีแดด แล้วหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หายเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปข้างนอกนะคะ น้ำแข็งละลายแล้วค่ะ ตัวนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่เป็นน้ำตกน่ะ ปลา ปลาเราอะค่ะ เริ่มขึ้นมาละ มารับแสงอาทิตย์หน่อยหนึ่งเนาะ ยัง ใบไม้ ยังไม่เริ่มยังไม่ผลินะคะ ดูดูต้นพวกนั้นนะคะ พวกนั้นเป็นต้นพลัมนะคะ ต้นลูกพลัม ยังไม่ผลิค่ะ แต่ถ้าเป็น ต้นอื่นๆก็อาจจะมีเริ่มผลิบ้าง เนี่ยค่ะ เหมือนต้นแอปเปิลเรา เอ้ยไม่ใช่สิ ต้นเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นเชอรี่ นะคะ With me นะคะ เอาไหนละ นะคะ ยังไม่ ยังไม่ผลิใบเห็นไหมคะ ยังไม่ผลิใบ นี่ค่ะ ยังไม่ผลิใบ อันนี้น่าจะเป็นดอกด้วยมั้งคะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกค่ะ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขียวๆ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกพลัมนะคะ ขาว เต็มต้นหมดแล้วข้างล่าง นะคะ อันนี้ผลิ ผลิ เริ่มผลิใบนะคะ อันนี้ต้นเชอรี่นะคะ นะคะ อันนี้พลัม ต้นลูกพรุนนั่นแหละค่ะ บ้านเราเรียกพรุนเนาะ เขาพรุนเนี่ยเขาจะเรียกตอนที่มันเป็นลูกแห้งๆนะคะ ที่เขาแบบ เอามาแบบตากแห้งหรือว่าเอามาเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นต้นสดเขาเรียกลูกพลัมนะคะ ถ้าเป็นลูกสดๆเขาเรียกพลัม เนี่ยค่ะ ใบ ยังไม่แบบ ผลิเลยเพิ่งเป็นแบบตุ่มเล็กๆนะคะ แต่บางอย่างก็เริ่มผลิใบแล้วนะคะ อ่ะขี้เนี่ย เถียงนาน้อยเราค่ะ เราว่าจะไปขุดต้นไม้เอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดู ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเราก็จะทำคลิปเรื่องการใช้ชีวิตทั่วๆไปให้ดูนะคะ สลับสลับกันไปเนาะจะได้รู้ว่าวิถีชีวิตที่เราอยู่โรมาเนียเป็นแบบใดบ้าง อยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ท้องไร่ท้องนาท้องสวนไปนะคะ เขาไถพรวนดินไว้ละ แต่ยังไม่ลงไถกลบเนาะเออไถกลบ แต่ยังไม่ลงว่าจะปลูกอะไรนะคะ ฝนก็เริ่มตกบ้างแล้วค่ะ หิมะไม่มีละ ละลายละ ถ้ามันมีแดดสองสามวันเนี่ยหิมะละลายหมดเลยนะคะ มันจะจะละลายเร็วมากเลยเนี่ยค่ะ เชอรี่ต้นนี้ใบเริ่มออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ถามว่าทำไมไม่เหมือนกันคะคุณหน้าส่วนเดียวกัน มันมันอยู่ที่ว่าตรงไหนที่แบบมันโดนแสงแดดบ่อยๆ หรือว่ามันโดนทิศทางทิศเหนือทิศใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยต้นอะไรไม่รู้ค่ะ แต่มันเป็นต้นไม้ที่แบบ เปลือกมันแบบ ใช้ในการก่อไฟดีมากเลย เขาบอกว่าเหมือนมันมี มีอะไรที่ทำให้มันติดไฟง่ายอะค่ะ เนี่ยสวนเรานู่นจนสุดตรงนู้นแล้วค่ะ สุดตรงใกล้ๆขาวๆนะคะ ที่เป็นต้นดอกดอกพลัมนะคะ ที่มันอันนั้นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าพลัมที่มันเป็นอีกชนิดหนึ่งมันจะออกดอกเร็วกว่าพลัมแบบ เป็นลูกยาวๆ <coughs> พลัมป่าเขาเรียกพลัมป่านะคะ มันจะออกลูกเร็ว
Where is the crazy cat?
นี่กูดาวนะ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ เริ่มออกใบละนิดนึง <laughs> แปลงจะปลูกผักเราค่ะ ว่าจะปลูกวันนี้ ยังไม่ได้ต้นวันขี้ค่ะ
Look, gate.
เอาจะไปขุดต้นไม้มาปลูกนะคะ ต้นที่มันต้นเล็กๆนะคะ นู่นเมืองเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะเมืองเรา ตรงขาวๆนู่นค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้สันเขา อันนี้เมืองเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ขาวๆเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะ เมืองเราที่เราอยู่กัน สวนเราอยู่ห่างจากเมืองประมาณสิบสองกิโลนะคะ ประมาณสิบสองกิโล อันนี้ต้นพรุนนะคะ มันเกิดเอง เพราะว่ารากมันไปถึงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้นเนาะ และทีเนี้ยเราก็เลยตัดมันตัดแต่งมันให้มันเป็นเหมือนรั้วเหมือนที่แบบเหมือนเราปลูกค่ะ จริงๆไม่ได้ปลูกนะคะ เกิดเอง มันก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็ตัดออกแล้วก็ปล่อยให้มีต้นเดียวที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูค่ะ ดูต้นพลัมค่ะ ต้นพลัมดูดอกมันค่ะ เหมือนดอก เหมือนดอกอะไรดี <laughs> เห็นผึ้งได้ยินเสียงผึ้งไหมคะ ผึ้งทำงานเต็มเลยค่ะ
ปึ้ง
โอ้อลอดเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ
ไม่ได้กันเนาะ
You walk, you walk before. โอ้
Yeah, that's what I say.
อืม โชคดีมากเลยค่ะ ที่มัน ดอกมันบานแล้วมันมีแดดช่วงนี้ เพราะว่าเราอาศัยผึ้งเนาะ แล้วมันมีเนี่ยค่ะ มีบ้านอยู่หลังใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เขาเลี้ยงผึ้งไว้ เพื่อที่จะเอาน้ำมันไปขายน้ำผึ้งไปขายนะคะ และทีเนี้ย อยู่มีสถานที่เลี้ยงใกล้เรานะคิดดูว่าผึ้งมันจะเยอะขนาดไหนอะค่ะ แต่ก่อนไม่มีนะคะ เขาเพิ่งมา เขาเพิ่งมาทำได้สี่ห้าปีน่าจะได้
The sound of spring, yeah?
อือฮึ วอกวอกนั่นคิดดูค่ะ มันมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สุดยอด เห็นตาเปล่าแล้วสวยมากเลยค่ะ ที่นี่อะค่ะ เขาจะมีตรรกะแนวคิดอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าต้นไม้ต้นอะไรที่อยู่เกิดหน้าบ้านเขานะคะ ต่อให้เป็นนอกพื้นที่ดินเขานะคะ เขาบอกว่านั่นคือต้นที่เป็นทรัพย์สินของเขา อันนี้ถามแฟนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่ตรงนี้มันเริ่มโรยกันเยอะละ แต่ต้นนี้ ยังมีเยอะอยู่นะคะ คือพวกเนี้ยค่ะ เวลามันจะใกล้หน้าจะบานนะคะ ก็คือเวลามันโดนแดดสักวันหนึ่งเนี่ยมันเริ่มบานเลยนะคะ ดอกไม้ ดอกพวกพรุนนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ดอก ดอกพรำ ดอกพรำ ดอกพรุน เนี่ยค่ะ ทางที่เราจะไปขุด ไปขุดต้นไม้ ดิฉันอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงนะคะ ก็จะอยู่เหมือน น่าจะเป็นอำเภอนะ ถ้าเทียบเป็นอำเภอ เป็นอำเภอค่ะ แต่ว่าจังหวัดมันก็จะเล็กกว่าจังหวัดไป แต่ว่าว่าอำเภอบ้านเขาอะค่ะ ที่ดิฉันอยู่มันจะมีตมคือตำรวจตรวจคนเข้าเมือง มีศาล ศาลนะคะ ศาล แล้วก็มีโรงพยาบาล มีศูนย์ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คือครบครบมาค่ะ ครบ เมืองเราครบ ยิ่งมันสะดวกมากเลย เพราะว่าเรา เราเป็นคนต่างด้าวเนาะ <laughs> เรามาอยู่มันจะต้องแบบอยู่ใกล้ตมน่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ้านหลังนั้นไหมคะ บ้านนั้นจัดปาร์ตี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเนิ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 นขึ้นไป แล้วก็จะเป็นเหมือนสร้างบ้านบนเขา Honey, I think we should go that way. กำลังหาอยู่ค่ะว่าจะเอาต้นอะไรดี เห็นไหมคะ หญ้าเริ่มขึ้น โอ้ น่าจะอร่อยมากเลยสำหรับพวกแกะนะคะ แกะ Go that way. <laughs> มีแมวเดินตามมาด้วยค่ะ มีกุซู Go to check have water, huh? Where we release the fish นะ Have have I can see.
Kusu.
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หญ้าจะเขียวๆค่ะ ทางเนี้ยมันทำไมมันถึงลึกใช่ไหมคะ มันเป็นทางที่เขาไปไปสวนเขานะคะ มันจะมีรถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์เนาะ แทรกเตอร์ที่เขาไถอะค่ะ ไถดิน พรวนดิน เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นทางไปสวนเขา เหมือนมันจะอารมณ์ประมาณเหมือนหน้าฝนบ้านเรานะคะ มันจะเละๆ เพราะว่าหิมะมันละละลายเนาะ มันละลายแล้วนะคะ พวกที่ชอบฟูเอ่อ พวกที่ชอบขับรถแบบ เขาเรียกว่าอะไรที่ เป็นเป็นคาราวานนะคะ ที่ชอบ เละเทะเละเทะ <laughs> ชอบมา มีมอเตอร์ไบค์มี เอ่อ มอเตอร์ไซค์วิบากนะคะ หรือว่าเป็นรถที่แบบ ชอบขับขึ้นเขาอะไรเงี้ย จะมาทางนี้ adventure เออ พวกผจญภัยอะค่ะ พวกชอบผจญภัย เนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้สร้างจากดินนะคะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่ละ มันจะเริ่มจะพังละ เขาบอกว่าเขาจะมา renovate ใหม่ คือปรับปรุงใหม่ ที่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะ มันจะต่ำกว่าระดับตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นระดับ ตรงถนนนะคะ ตรงเนี้ยคือ น้ำท่วมค่ะ สมัยก่อนน้ำท่วม อารมณ์เหมือนไปนาบ้านเรานะคะ คือ <laughs> เราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ อยู่ในเมืองนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่แบบ อำเภอที่อยู่ใกล้บ้านนอกนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่ อากาศดีมากเลย ถ้าหน้าเห็ดเราก็ไปหาเก็บเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ทางขึ้นชันๆขึ้นไปขึ้นไปอะค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ไปขุด <laughs> เพราะรู้สึกว่าทุลักทุเลมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาละหนึ่ง เอามาสองต้นนะคะ อุปกรณ์เรา เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ปลูกนะคะ